ท่านให้ไปวาดต้นไม้ใบไม้เพราะว่าเนี่ย เส้นแหล ลายไทยจะมีเส้นแหลถูกไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อ๋อนี่ไงมันเป็นเส้นแหลมันเป็นริ้วของ texture ใบไม้ นี่คืองานแรกๆที่แบบว่า อาจารย์สั่ง ปีแรกที่เข้าไปเรียนเกี่ยวกับ ศิลปะประจำชาติเขาใช้วิชาชื่อว่าศิลปะประจำชาติไทยไทย traditional art นะ ศิลปะประจำชาติแล้วก็ แรกๆเลยที่เข้าไปเรียน งาน แรกๆเนี่ยฝึกใบไม้ฝึกวาดใบไม้ดอกไม้ลีลา ใบไม้ใบไม้คราวนี้ตอนนั้นอ่ะ เราก็ไม่ได้มีเขาเรียกอะไรครับ งบอะไรมากมายเขาก็จะเน้นว่า ใช้กระดาษ A4 แรงว่าจริงๆแล้วมันก็ได้แต่ข้อเสียคือเวลานานๆไปอ่ะมันสูญหายไง เสียดายอยู่นะ เพราะว่าเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้ และผลงานของเราก็ เหลือแค่นี้ จากที่ฝึกมาเยอะแยะก็เหลือแค่นี้แหละ เท่าที่หาได้เพราะว่าเราย้ายหอย้ายอะไรอยู่บ่อยๆ มันก็หายไปเนี่ยอันนี้คือเนี่ยแรกๆเลยนะเนี่ยเขียนไว้เห็นไหมเนี่ยต้น ท่านให้เขียนด้วยนะเนี่ยเมื่อก่อนก็ไม่เข้าใจว่าเขียนทำไมแต่ก็ทำตามไปผ่านไป26ปีเราถึงเข้าใจว่าอ๋อ แท้จริงแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เนี่ยแสงสีขาวดีกว่านะเนี่ย เราจะได้รู้ว่าเราวาดที่ไหนและวันไหนเพราะมันรำลึกถึงวันนั้นเราจะเห็นภาพกลับมาในหัวเวลาเข้าใจความว่าเรานึกภาพเก่าๆใช่ไหมว่าบรรยากาศตอนนั้นเราไปขอเขาวาดรูปเนาะเราก็นั่งกับพื้นนะไปขอเจ้าของร้านนะบอกวาดรูปหน่อยนะครับแล้วนั่งกับพื้นกับเพื่อน 2-3 คน นั่งวาดต้นไม้เนี่ยครับเห็นไหมต้นหญ้าหนวดแมวณ ร้านต้นไม้ดีโอสยามพลาซ่าวันที่17มีนา42เนี่ย คราวนี้ถ้าเรามันเป็นเล่มมันจะลดโอกาสสูญหายได้ มากกว่า เราก็จะมานั่งดูแล้วภูมิใจของเรามันชื่นใจนะจริงๆเวลาคนเราอะแล้วเรามาเห็นว่าตอนนี้เราพัฒนาไปถึงไหนเราเริ่มต้นจากวันไหนนะวันไหนไหมเนี่ย เพราะว่าพวกเนี้ย พอเราผ่านระยะเวลามาระดับหนึ่งคือว่าเราเรียนมาหลายๆขั้นเราเรีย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 นเราเข้าใจแล้วเราจะมาเก็ตว่าอ๋อจริงๆแล้วที่เขาให้ ท่านให้ไปวาดต้นไม้ใบไม้เพราะว่าเนี่ย เส้นแหล ลายไทยจะมีเส้นแหลถูกไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อ๋อนี่ไงมันเป็นเส้นแหลมันเป็นริ้วของ texture ใบไม้ เห็นไหมมันเป็น texture ของใบไม้ที่มีลักษณะ คล้ายๆเส้น detail เส้นแหล่ นึกออกไหม เนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าโอ้ ในเส้นที่มันเป็นเส้นของใบไม้ดอกไม้เนี่ยมันเป็นระเบียบ โดยธรรมชาติแล้วเป็นระเบียบ เป็นจังหวะที่ เป็นระเบียบเป็นสัดส่วนเหมาะสมอะ นึกออกไหม เนี่ยแล้วก็เป็นแนวทางที่ว่าอ๋อเราวาดเส้นแลเราจะต้องวางให้เป็นระเบียบแบบนี้แล้วก็จะมีสูงต่ำกลางตามเชฟตามรูปร่างใบเนี่ย อันนี้คือศึกษาจากธรรมชาติเพราะอย่าลืมว่าลวดลายไทยก็มาจากธรรมชาติใช่ไหม เห็นไหมเนี่ย มันจะสอนให้เราวาด detail ลายแล้วการบิดลาย การลักษณะบิดใบไม้บิด shape พวกนี้ไปใช้ในการออกแบบลวดลายได้นะ เนี่ยเราพอเราเข้าใจลักษณะของใบไม้ธรรมชาติของใบไม้แล้วเนี่ยเราจะไปประยุกต์ใช้ในการดีไซน์ การผูกลายได้มันจะดูมีความน่าสนใจมากขึ้นพลิ้วไหวมากขึ้นดูลายมีชีวิตมากขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็เหมือนกัน ต้นผีเสื้อเห็นไหมลักษณะใบและลักษณะเส้น detail ลายของเขาอะ จะเป็นระเบียบ มันจะเป็นแนวทางในการเราวาดเส้นแหล่บางคนวาดเส้นแหล่ครูวาดเส้นแหล่ยังไงให้มันสวยนี่แหละ เคล็ดลับที่ไม่ค่อยมีใครมาบอกว่าจริงๆแล้ววาดลายไทยควรเริ่มจากการเรียนรู้จากการวาดต้นไม้ใบไม้ในธรรมชาติเพราะว่ามันจะทำให้เรามีการพัฒนาในการ เขียนลวดลายหรือปลูกลายเพราะว่าลีลาแต่ละส่วนพวกนี้ มันต่อยอดให้เวลาเราทำแล้วเราสามารถคิดดีไซน์ขึ้นมาได้คิดดีไซน์ลวดลายที่มันแบบ พิสดารวิจิตรได้มามากมายเนี่ยเราต้องศึกษาต้นไม้นะครับ แล้วเราจะศึกษาได้คือเราก็ต้องฝึกวาดไง ใช่ไหมเราก็ต้องฝึกวาด ถ้าเริ่มต้นใครกำลังมองว่าจะไปฝึกวาดใบไม้เพื่อให้มีการพัฒนาและเข้าใจในการเขียนลวดลายได้ดีขึ้นก็แนะนำเป็นสมุดสเก็ตแบบนี้จะดีกว่านะครับ นี่นะ นี่เขามีการผนึกเขาเรียกว่าแน่นหนา เหมือนตำราเล่มหนึ่งเหมือนหนังสือดีๆเล่มหนึ่งเลยนะเห็นไหมเนี่ยสันแล้วก็มีตัวกั้นให้กั้นหน้าให้เป็นเหมือนสายริบบิ้นเหมือนหนังสือเลยแล้วก็ปกแข็งแรงเนี่ย ปกแข็งนะ เห็นไหม ปกแข็งแรง ฟังจากเสียงเคาะ เพื่อให้ดูว่ามันแข็งแค่ไหนนะเห็นไหม เนื้อกระดาษ110 แกรมคือหนาเลย แล้วเนี่ยเวลาวาดเส้นเห็นไหม เส้นสวยนวลเลย นะเส้นสวยเส้นชัดนวลแค่ว่าต้องใช้ มีเดียแห้งก็คืออุปกรณ์ในการวาดลงไปเป็นลักษณะแห้งไม่ support การลงสีที่เป็นน้ำ เป็นส่วนประกอบก็ชั้นสีชอล์กอะไรก็ได้นะเราจะกล้าไปฝึกวาดใบไม้อะไรเงี้ยก็ เหมาะเลยทีเดียวสำหรับการเริ่มต้นในการ วาดรูปเราก็เก็บไว้ได้นาน เรามาดูทีหลังได้เป็นแฟ้มสะสมการพัฒนาการทำงานของเราได้นะสำหรับเล่มนี้ถ้าใครสนใจนะครับคลิกตะกร้าด้านล่างได้เลยนะติดตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับกับสมุดสเก็ต เห <coughs> มาะกับการเริ่มต้นในการฝึกวาดโดยเฉพาะการเริ่มต้นวาดลายไทยด้วยการเรียนวาดจากใบไม้เอาไว้เก็บไว้สเก็ตใบไม้ดอกไม้เพื่อเก็บ สะสม ประสบการณ์เนาะแล้วมาย้อนดูทีหลังได้แล้วก็ลดการสูญหายของ การฝึกฝนแล้วก็งานฝีมือที่เราวาดไว้ได้นะครับกับสมุดสเก็ตเล่มนี้นะ คลิกตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับถ้าใครสนใจและกำลังมองหาสมุดสเก็ตนะแข็งแรงดีหนาแน่นกระดาษดีปกแข็งแรงด้วยนะครับการเย็บนี่นะแข็งแรงนะหนาแน่นคงทนนะครับคลิกตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับถ้าใครสนใจนะปักตะกร้าไว้ให้แล้วกับสมุดสเก็ตนะ